การบ้านวิชาภาษาอังกฤษ
หนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 32 ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 32 นะคะลูก Thank you and sorry ขอบคุณและขอโทษนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพและเขียนตามรอยประนะคะ ค่ะเมื่อผู้ใหญ่เอาของมาให้เรานะคะ เราต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะคะ ค่ะเมื่อเราทำผิดหรือวิ่งชนเพื่อน หรือทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะคะ เราต้องกล่าวคำว่า ขอโทษครับนะคะ ค่ะ เด็กๆดูภาพแรกเลยนะคะ มีคุณครูหรือผู้ใหญ่เอาน้ำมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็ต้องกล่าวคำว่าอะไรคะลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะนะคะ ค่ะคำนี้อ่านว่า thank you thank you ค่ะ แปลว่าขอบคุณนะคะ ค่ะให้เด็กๆเขียนตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ รอยประสีแดงนี้นะคะลูก ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ตัวอักษรที่อยู่ด้านหน้านะคะลูก ค่ะ ต่อไปภาพที่สองเด็กคนนี้อาจจะไปชนเพื่อนหกล้มนะคะ เด็กคนนี้ก็กล่าวคำว่าขอโทษครับนะคะ ค่ะคำว่าขอโทษภาษาอังกฤษอ่านว่า sorry sorry แปลว่าขอโทษนะคะ ค่ะ ตัวอักษรตัว S พิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ด้านหน้านี้นะคะลูก ให้เด็กๆเขียนตามรอยประเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่ 33 กันค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 33 นะคะลูก give แปลว่าให้นะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพและเขียนตามรอยประนะคะ ค่ะ ในภาพแรกจะมีเด็กนั่งด้วยกันอยู่ 3 คนนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เอาขนมแบ่งให้เพื่อนนะคะ ยื่นขนมให้เพื่อนนะคะลูก อันนี้ give แปลว่าให้นะคะ ค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ ตัวอักษร G G พิมพ์ใหญ่นะคะลูก ค่ะ เด็กๆเขียน 2 ตัวนี้เลยนะคะ ตัว G พิมพ์ใหญ่นะคะลูก เราเริ่มจากข้างบน โค้งมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากเข้าไปข้างใน G I V E give แปลว่าให้นะคะ ค่ะ ภาพที่สองเด็กผู้ชายคนนี้ เอาของขวัญให้เด็กผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็คือ give แปลว่าให้เหมือนกันนะคะลูก ค่ะ อันนี้คือตัว G พิมพ์เล็กนะคะ G พิมพ์เล็ก G I V E give แปลว่าให้นะคะลูก เด็กๆก็เขียนตัว G พิมพ์เล็กนะคะ ลากจากเส้นตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ลากมาแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นตรง โค้ง นะคะ ค่ะเด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูเล่มถัดไปกันค่ะ